มือกลาง
ที่ เวลา ที่ 21บ้านอาลี
กันเลยค่ะจับกันเลย และ คนวงใน เวลา2 นาทีมีโอกาสได้พูดกันแล้วค่ะ คนวงนอกฟังเฉยๆไม่มีโอกาสโต้ตอบใดๆทั้ง ฟังเลยค่ะเอาเริ่มเลยค่ะพูดเลยค่ะใครอยากพูดอะไรกับ เชิญเลยค่ะเชิญ อีกข้างหนึ่งนั่งฟังเฉยๆฟังเพื่อนพูดเฉยๆ สิ่งดีๆที่มีให้กันค่ะอยากจะขอบคุณนะคะอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งดี อะไรที่อยู่ ไม่เคยบอกกันเลย
ท่านเปลี่ยนไป มันมีอะไรเรื่อยแหละ
เหลือเวลาอีก1 นาทีค่ะ เหลือเวลาอีกหนึ่ง เชิญเลยค่ะมีอะไรจะขอบคุณเพื่อนไหมมีอะไรจะชมเพื่อนไหม ค่ะ คนนี้ไม่มีสิทธิ์โต้ตอบฟังเฉยๆ
ค่ะขอบคุณที่ดูแลกันและกันตลอดทั้งวันนี้ วงในนะคะพูดคนวงนอกเป็นแค่ผู้ฟังเฉยๆคนวงนอกตั้งใจฟังเวลาพูดนะคะขอให้มองตากันด้วยนะคะตากันไว้เรายังไม่มีการปล่อยมือนะคะเรายังไม่ได้บอกให้ปล่อยมือค่ะ นะคะอ่ะตอนนี้เปลี่ยนบ้างนะคะให้คนวงนอกนะคะเป็นคนพูดนะคะคนวงในนะคะ ให้เป็นคนฟังอย่างเดียวนะคะคนวงนอกมีอะไรอยากพูดกับเพื่อนพูดเลยขอบคุณที่ดูแล
ไม่ใช่คนวงนอกพูดไปแล้วเหรอ
กันขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน
นะ ไม่ใช่คนวงนอกพูดไปแล้วเหรอ
ขอบคุณที่รักกันนะคะมีอะไรอยากพูดพูดคนวงในฟังอย่างเดียวนะคะจะไม่พูดให้มองตา
ใช่วงนอกพูดแล้วเหรอ
หลบสายตาเพื่อนนะคะห้ามหลบสายตาเพื่อนขอบคุณบางทีเราอาจจะ
ลูกศิษย์
ไปบ้างเราขอโทษนะคะ แบบนี้ได้นะคะเราขอโทษที่เราอาจจะแกล้งเธอไปบ้างนะคะเราก็ให้จับมือกันแล้วก็พูดอย่างเดียวค่ะ
เป็น FC อาจารย์เอง
คนวงในนะคะฟังอย่างเดียวค่ะฟังอย่างเดียวนะคะคนวงในฟังอย่างเดียวเราอยากมีอะไรอยากให้เธอดูแลตัวเองอยากให้เธอรักตัวเอง นะคะ
ยิน
อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นลายแล้วเขาจะให้
เดียวนะวงในฟังอย่างเดียวจะไม่พูดนะวงในฟังอย่างเดียวนะคะ
อ๋อเบอร์ M เหรอได้ของใคร ได้ โอเคโอเคโอเค
นะคะ
แต่ว่ามัน
วงในฟังอย่างเดียวนะ
เท่าไหร่มันไม่ได้นะ
หมดเวลาค่ะนะคะขอให้นะคะทั้งสองท่านนะคะ
โยมพจน์ L มีแล้วตัวเดียวให้โยมพจน์น่ะนะ
ยืนขึ้นนะคะทั้งหมดยืนขึ้นนะคะ
L ให้โยมพจน์แล้วก็ M อาจารย์ให้หมดนะให้แต่ว่ามันอยู่กับพวก
ขอให้ยืนขึ้นนะคะ
กับน้องไม้กับ น้องไอ้นั่น
ค่ะ ตอนนี้เรามีกันและกันแล้วนะคะขอให้สวมกอดกับเพื่อนค่ะมีอะไรอยากบอกเพื่อนบอกเลยนะคะ
M นี่มี แต่ L มีตัวหนึ่ง M เนี่ย L นี่ให้โยมพจน์
กอดกันเลยค่ะกอดกันเลยมอบความอบอุ่นความรักความอบอุ่นให้กันและกันนะคะ
L มีอยู่3 นี่มีอยู่ แล้วประมาณ 3-4 เบอร์นี่แหละ แต่จริงๆอาจารย์มีอยู่นะ
มอบความรักความอบอุ่นให้แก่กันและกันอยากโทษอยากอโหสิกรรมอะไรทำเลย
ปกติอาจารย์ จะหิ้วให้กับวัดเนี่ย
นะคะ
ทีนี้อาจารย์หิ้วหนักมา
เราสามารถที่จะเดินไปกอดเพื่อนทุกคนได้นะคะ เราแบ่งมากอดเพื่อนทุกคนได้กอดคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ นะขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันได้
มีจะพูดมี L น่ะ
ค่ะเรียบร้อยนะคะ ค่ะ
ได้ L มันได้ L ได้
ค่ะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ
ยาเหลืองก็มีด้วย
ทางธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะคะ
คืออาจารย์เนี่ยนะ อาจารย์เนี่ยตัวอย่างทุกอย่างนะ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้เจริญในธรรมทุกท่านค่ะ
เข้าใจไหมไปอบรมอาจารย์แจกเสื้อแจกยาเหลืองแจกรูปหลวง
ที่สละเวลาอันมีค่ามาเข้าร่วม คอร์สในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับพระอาจารย์กันนะคะ
เอา ให้ใครก็ได้เอามาที่เอามา
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับ